กูเคยให้สเต็ปเนี่ยแจ็คนับหนึ่งสองสาม
มันไม่ดูแล้วมันเหลือเศษแล้ว
ไอ้เหี้ยร้องร้องร้องลำอยู่นั่นแหละมึงไอ้สัตว์ก็กูจะลำไอ้เหี้ยเป๊กบ้านมีให้กูกดอ่ะมันมึงมึงทำไมวะ
ไอ้จุกมึงอยู่เทนนิ่งเหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่า
มาดิไอ้จุกอยากเจอไม้มึงอ่ะ
ตัวปัญหาบอกเรื่องนี้เรื่องนี้
เจอไม้
เรื่องนี้ฟังเกินมานะ
มาดิพนันป่ะ
เฮ้ยไอไอไอเจสไอเจส
ครับ
ไอเจสโรเบโตนี่อยู่ top อะไรในดาราแรงวะ
ผมสำหรับผมนะสำหรับผมผมให้ให้ให้สอง
ไอสอง
แจ็คแจ็คที่หนึ่ง
เออ อยู่แล้วกูดูคลิปอยู่โดนต่อยตายไม่ได้สวนเลยชัด
ไอ้แจ็คที่หนึ่งแจ็คที่หนึ่ง
อันนี้อันนี้พี่ถามเพื่ออะไรเนี่ยถามเพื่อย้ำมัน
แจ็คโหดมากโหดจริง
เฮ้ย จับภาพนี้พอดี บอส
แล้วเขาแล้วเขาไม่เชื่อกันว่ากูคือ HighJack ไอเจเพื่อนบอก
เออแจ็ค
เขาบอก HighJack ไม่มีตัวตน
ก็ใช่ไงก็เป็นไอแจ็คไงก็ไอแจ็คเล่นไง
เขาไม่เชื่อกูเฉยเลย
เพื่อน
เอาทุกวันที่มันเล่นมันคือมันหมกอะเนี่ยไอ้แจ็ค
ใช่มันโมก
อ๋อเหรอ
แต่ที่มันแพ้มันแพ้จริงเรามาเจอกูอะ
เอาพี่แก้ไหมพี่พี่แก้ไหมพี่เข้ามาเลยสักเกมก่อนก็ได้เอาจริงอะ
มา มาเลยสัตว์เหี้ย
แกแต่แกไม่ไหวหรอกเพื่อนแกฝืนเลย ยุคเนี้ยแกไม่ไหวจริง
เขามาเชยังโดนอยู่เลยเพื่อนมาเชอ่ะกูเล่นง่ายๆ
ขอหมัดแป๊บนึงห้าเกมนั้นจะไปเล่นในไอ้นี่ต่อ
ไอ้จุกมาไม้กับกูดีกว่าจุกเดิมพันดีกว่า
มาเด้มาเด้ก็นั่งนับ
ไอ้เซิร์ฟ
มาเด้มาเด้
ไอ้พี่
ไอเซิร์ฟมาดูบ้านเปล่าน้อง
โอ้ยไม่เอาพี่แพงเกินไม่มีตังค์
เราแก้น้อย
จุกมาดูบ้านเปล่าจุก
โอ้ไม่มีตังค์ครับพี่
นี่ไงเดี๋ยวไอ้แจ็คมาอยู่มึงก็ไปเช่าไอ้แจ็คอยู่ก็ได้แล้วเดือนละสองหมื่นน้องแจ็ค
ใครใครจะไปอยู่พี่ผมแค่จะไปดูใครจะไปดูใครจะไปอยู่
ไม่ถ้าสมมติมึงมาใช่ป่ะสมมติมึงมึงไอ้นี่ปุ๊บใช่ไหมมึงก็ไอ้จุกเช่าเดือนละสองหมื่นเดี๋ยวแจ็ค
สองหมื่นเลยอ่ะพี่
เออสองหมื่นเลย
แล้วคืออะไรอ่ะพี่มันบ้านหลังเดียวเนี่ยเหรอ
เดือนสองหมื่นนี่อยู่เพนท์เฮาส์ปะเนี่ยพี่สองหมื่นอะเพนท์เฮาส์
โอ้ยเดี๋ยวนี้บ้านแพงแล้วพี่บ้านเช่าแพงแล้วพี่
แล้วแพงแล้ว
ไอ้หรอหกพันนี่กูอยู่หกพันก็หรูแล้วนะ
ใช่เหรอ
ในเมืองอะใช่พี่หกพันนะเด็กเด็กเด็กมหาลัยเช่าหอกันหกพันเจ็ดพันก็หรูแล้วพี่
หกพัน เหรอ
ใช่สองหมื่นนี่แบบโห
สองหมื่นคือแบบ
หรูจัดอะเวอร์เลยอะ
ไม่รวมค่าน้ำค่าไฟสองหมื่น
แล้วทำไมกูเข้าไม่ได้อะ training อะ
ไม่ได้ไอ้โกดังหนามบิน
เซิร์กรู้ไงเพราะแฟนไอ้เซิร์กมันอยู่อยู่คอนโด
ไม่ผมเรียนผมก็อยู่คอนโดพี่ตอนผมเรียนอะ
ไม่ไม่แฟนตอนนี้แฟนมึงอยู่คอนโด ใช่ไหม
อ้าวเขาก็อยู่
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อ่าเห็นป่ะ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 รู้รู้รู้
เขาก็อยู่คอนโด
เห็นป่ะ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 
อะไร
เห็นป่ะ
อ้าว
เนี่ยกูยังไม่รู้เลยว่าแฟนมึงอยู่ไหนเนี่ยกูรู้ว่าแฟนมึงอยู่คอนโดเลยเนี่ย
เด็กเด็กก็มหาลัยเขาก็อยู่คอนโดใครขับ
ไม่กูอะเคยเรียนมหาลัยกูก็อยู่บ้านไงน้องกูก็อยู่บ้าน
ใกล้ใกล้มอเปล่า
ไม่ได้อยู่ใกล้มองไกลมองไงเนี่ยรุ่นน้องกูที่อยู่เนี่ยก็คือเรียนมหาลัยเหมือนกันก็ขับรถไปอ่ะก็นอนบ้านเหมือนกันเซิร์ก
สู้ชีวิตจัดวันนี้ไอ้โจกูอยู่ไหนกูอยู่ไหน
โกดังสนามบินท้ายๆ
พูดไปยิ้มไปพูดไปยิ้มไปไอ้ตีเออมีงานนะน้อง
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
ไม่มีงานมีคนทักกูมาเมื่อวานมึงรับงานเชียงรายอ่ะ
แล้วหนึ่งเลยท้ายๆเลยมาท้ายๆมึงเลขอะไร
อ่ะมึงลองมึงลองมึงลอง search Google เดทรับงานเชียงรายมึงลอง search เด
นะเจ็ดไปคนเยอะ
แล้วเจ็ดก็ได้
ฮะ
มึงลอง search รับงานเชียงราย
ไม่เอา
นะเจ็ดนะเจ็ด
พี่เอสเอาจริงดิพี่เอสมันไม่ใช่เรื่องเล่นนะนะ
ก็มีคนมาไงกูบอกว่ารับ
หน้าเจ็ดเพื่อนเจ็ดหน้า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 เจ็ด
อะไรเนี่ยจะเล่นไหมเนี่ยไม่เล่นกันใช่ไหม
เล่น
เล่นเลยน้อง
ขอต่อยกับแจ็คก่อนขอต่อยขอต่อยกับแจ็คก่อนขอต่อยกับแจ็คก่อน
น้อง น้อง น้องเรารีบไหนอ่ะ
ขอต่อยขอต่อยแจ็คก่อนแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยมา
ขอเอามันไปลงก่อนไอ้เหี้ยมันจะได้แบบรีบแพ้
ห้าวินแสนหนึ่ง
เพื่อน
เอาดิ
โกดังนะพี่อยู่โกดังนะพี่อยู่โกดังนะพี่
บินสิบบินพันหนึ่งมา
มาแล้วนี่ไง
พันหนึ่ง
ปันโอซีเหรอ
เออ
อันนี้อันนี้
มาแล้วเนี่ย
จ่าย
หาคนเล็กตีน้อยด้วยหาคนเล็กตีน้อยเว้ย
ไหนมาดิไหนไหน
โกดังนะพี่โกดังอยู่โกดังพี่อยู่โกดัง
กี่วินไหนเซิร์ฟกี่วินอ่ะ
มาละใครแพ้เลี้ยงตีน้อยนะใครแพ้เลี้ยงตีน้อยนะมาดิ
เจ็ดศูนย์
ไม่ใครแพ้ใครแพ้เล็กตีน้อยนะ
นี่นี่นี่ทรงนี้รู้ดิรู้ดิรู้มือดิใช่ป่ะ
อันนี้อันนี้สิบบินนะสิบบินสิบบิน
รู้มือดิพอพอพอลองตีด้วยแล้วรู้มือดิใช่ป่ะเพื่อน
รู้มืออะไรเพื่อนรู้มืออะไรเพื่อนรู้มืออะไรเพื่อน รู้มืออะไรเพื่อน
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วมา
รู้มืออะไรเพื่อน
มาเลยเอาเลยเอาเลย
รู้มืออะไรเพื่อน
เรื่องครับพี่เรื่องครับพี่
มุมหลัง
เฮ้ยนี่ก๊อตเซิร์กปะเนี่ยใช่ก๊อตเซิร์กปะวะ
อ่ะหนึ่ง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 
เอาเลย
มึงรู้ไหมไอ้ไอ้ที่ชักลี่ไม่บล็อกหมัดดูดนี่เพื่อกูเลยนะปกติเขาบล็อกหมัดหมัดดูดกันนะเนี่ย
เฮ้ยทำไมก๊อตเซิร์กว่าขนมอย่างงี้วะไม่ได้ไหวนะไปเล่นฉลามดีกว่ามั้ง
สองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
ทำไมกูตัวกูเซวะ
เฮ้ย
เอ้าเอาแล้วเหรอเฮ้ย
สามหนึ่ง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 
เอ้ยขนมมากเลยนะอันนี้อันนี้เยลลี่ไม่ได้ขอแตะตัวหน่อยได้ไหมอันเนี้ย
ได้เยอะจุกได้อันนี้คืออุ้ย
เอ้าไปอีกแล้วแม่เดี๋ยวจะตึง
เฮ้ย
หนึ่ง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 ไอ้เหี้ยมันเอาจังวะไอ้สัตว์
เขาเรียกว่าตบให้หลาบจำอ่ะพี่ตบให้หลาบจำอ่ะเพื่อน
ได้กินตีน้อยฟรีแล้วอ่ะเจ็ด
สี่สองสี่สองสี่สอง
นี่ refill นะเงินเงินเงินในเซิร์ฟนี่ refill นะเงินในเซิร์ฟเนี่ย
มาเถอะมาเถอะมาเถอะไอ้เหี้ยมาเถอะไอ้สัตว์เหี้ย
แกรำใส่ผมอย่างเดียวเลยอ่ะแกรำใส่ผมอย่างเดียวเลยอ่ะ
อ่ะสี่สาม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  อ่าฮ่าฮ่าฮ่าเฮียอะไรอ่ะไอ้สัตว์
แกรำใส่ผมอ่ะเพื่อน เฮ้ย
สี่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 
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วว่ะ
อะไรอ่ะเฮีย สี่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 อันนี้ไม่ได้เลยเนี่ย
ไป ไม่พูดเยอะ
โยนให้ยิ้มไม่จุกโยนให้ยิ้ม step เดิมโยนให้ยิ้มเพื่อนโยนให้ยิ้มโยนให้ยิ้ม
คราวนี้มาอีกแล้วคราวนี้มาอีกแล้วอ่ะ เฮียแจ็คเอาดีๆเพื่อนเสียนะเพื่อนให้แกแพ้อะเพื่อน
เฮ้ยเฮียตีไม่โดนได้ไงวะ
ห้าสี่ห้าสี่ เอาตัวกูไหลไงน้องไหลอะไหลเป็นปลาไหลอะน้อง ไหลเป็นปลาไหลอะแล้วเอ้ยเฮียนี่นี่เมนไม้จริงปะเนี่ย
เป็นมาอะไรเพื่อนเป็นมาอะไรเพื่อนผมอ่อยให้เฉยแหละผมโยนให้ยิ้มอ่ะ ก็โยนให้ยิ้มอ่ะ เนี่ยเขกหัวเนี่ยเขกหัวเนี่ยเนี่ยเขกหัวเนี่ยเนี่ยเขกหัวเนี่ย เนี่ยเขกหัวเนี่ย
เฮ้ย ห้าเท่าห้าเท่าห้าเท่า โยนให้ยิ้มโยนให้ยิ้มใช้ได้ใช้ได้ถือว่าโยนให้ยิ้มได้ยิ้มอยู่
สเต็ปโยนให้ยิ้มเพื่อนเขาเรียกว่าสเต็ปโยนให้ยิ้ม
โยนให้ยิ้มโยนให้ยิ้มเพื่อนโยนให้ยิ้มเพื่อนโยนให้ยิ้มเพื่อน
เอาแบบขาดเลยแล้วกัน จะได้แบบไม่มีโยนให้ยิ้มอ่ะ
โอ้โหจุกเขาเล่นกูเสียเลยอ่ะวันเนี้ย
เนี่ยผมโยนให้เซิร์ฟยิ้มอ่ะแล้วยิ้มเซิร์ฟยิ้มกว้างเลยอ่ะเซิร์ฟยิ้มกว้างอ่ะ
หกห้าหกห้า
ไม่ตายวะเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
แกจะหมุนตามผมทำไมเพื่อนแกจะหมุนตามผมทำไมเพื่อน มาดิ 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 มาดิ
เฮียไม่ได้ตีเลย
มาดิ
เจ็ดห้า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 
เลือดเหลือต้องสามสิบสี่
โอ้โห
โอ้โห
เขาบอกห่างหลายหมัดอะไอ้แจ็คก็ห่างหลายเชิงอ่ะ
โอ้โห มาแล้วด้วยแล้วมาเครื่องติดแล้วด้วยเครื่องติดแล้วด้วยเครื่องติดแล้วด้วยคูโบต้ามาแล้วด้วย
เจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ดหก
แปดด้วย
มันก็ไม่ได้ตึงสมัยหรอก
เฮ้ยผมโยนให้แกยิ้มเฉยผมโยนให้แกยิ้มเฉยเพื่อน
ไม่ได้ห่างเยอะเลย
เอ้าหวานหวานเลยอย่างเงี้ยหวานหวานเลย
อะไรจะมาอยู่แล้ว
หวานหวานเลย
แปดหกแปดหกแปดหก เอ้ยตาตาอะไรเหลือวิเดียวเองกี้เหี้ย แปดหกแปดหก
กูโดน
รับเลยเพื่อน
ห้าศูนย์
เอ้า
ไอ้เจนแก้ตัวดิเจนเพื่อน
อะไรเพื่อนแกไม่ไหวจริงเพื่อน
อะไรเนี่ย
แก้ตัวดิเพื่อนแก้ดิเพื่อนแก้ตัวดิเพื่อน
เก้าห
แกไม่ไหวจริงเพื่อน
ได้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ถือว่ารับข้อเสนอนะมึงอะเก่งเหรอ
นี่ไง นี่ไง เอา
ไอ้เหี้ย
จบเกมกูซื้อ
ไอ้อีกพัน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 มา
จบเก
อีกพัน
ม
อีกพัน
นี่ผมไม่ได้ฝึกเลยนะเนี่ยหนึ่งหนึ่งเนี่ยแม่
เอากูไม่ได้ฝึกเหมือนกันกูไม่ได้ฝึกเหมือนกัน
มาดิมาดิ
ฉลามไหมอะ
มาดิมาดิ
ฉลามป่ะ
มาดิเอาอะไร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 
ฉลามฉลามพันหนึ่งมาดิมาดิ
ฉลามนะพันหนึ่งนะ
อ่ามาดิมาเถอะมาเถอะ
เฮ้ยเปิดเลยไงเอาเลยไง
ตายหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์โอ้โหนี่ห่างเยอะจัดฉลามคือห่างแบบ
ไอ้แจะไอ้เซิร์ฟหกศูนย์น่ะไอ้สัตว์
โอ้โห
โอ้โห
ผมแก้ไม้เลยผมแก้ไม้เลยวันนี้ผมแก้ไม้เลย
มาอีกแล้วเหรอ
จริงด้วยไม้วันนี้จริงด้วย
จะได้เข้าป่าไปได้ยาวเลยนะเนี่ย
ไม่ยาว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 
ตายนะเนี่ยไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
อย่าหมุนกับกูเลยไอ้เหี้ยหมุนกับกูมันใช้ไม่ได้
โอ้ยด่ากูเสียจริงมึงอ่ะ
ได้ดิพี่
เจ๊เจ๊ไอ้สัตว์
แกแกโยนให้ยิ้มอีกแล้วเพื่อนแกเอาจริงหน่อยดิเพื่อน ต่อไปเพื่อน
อันนี้คือบูธคนเนี่ยนี่
บูไลไปหมูตัวกูลำ
บูธคนเนี่ยหมูจัดเลย
ตัวกูลำตัวกูลำเพื่อตัวกูลำเพื่อ
อ่าฮ่าไปสองศูนย์
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แอผมโยนให้ยิ้มมานะ
อุ้ยไม้หนึ่ง สามหนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่ง ติงนะกระเป๋านะไม่ได้ไหน
โอ้โห
หายใจไม่ไหวพี่
ติงนะกระเป๋า
อะไรอ่ะ
กลับไหน
ดิ้นรนดิดิ้นรนดิดิ้นรนดิโอ้ยมันไม่ตายที่วะเฮียมันไม่ตายที่วะมันโดนบั๊กก็วะ
พรสวรรค์กับพรแสวงมันแตกต่างกันน้อง
โอ้โห
อ้อ
โอ้โห
เอ้ยเย้ตั้งแต่เด็กเทรนนิ่งนี่หว่านี้ปะ
นี่ไรไม่มี ไม่มีครับ สเต็ปจุกเอง สเต็ปจุกเอง สเต็ปจุกเอง
ตัวตัวตัว
เล่นอย่างงี้เล่นไม่เล่นด้วยแล้วนะนะ
เออไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งอีโมอ่ะอีโมอย่างเดียวเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่เล่นด้วยนะ เพื่อน
อ่า
พอแล้วเพื่อน
เอ อเออเก่งเหรอมึง
ได้หนึ่งหนึ่งไม้กูแยกประสาท
แลกเลือดแล้วกูแลกเลือดแล้วกูแลกเลือดแล้ว
ไอเจนไม่ดีไงมันออกเสียงไงกูว่าเป็นสมาธิดังบูทมันเสียง
กูแลกเลือดแล้วเพื่อน
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
แลกเลือดแล้วเพื่อน
แปดหนึ่งว่ะโดนไม้ไอ้เซิร์กแปดหนึ่ง
ไปเลยโอ้โหพี่โดยแจ็คแปดหนึ่งเลย
ไม่มันโดนกูแปดหนึ่ง
จะหันหลังให้มัจจุราชดิอันตรายหันหลังอ่ะเฮ้ยเย้
มาจุล่าอะไรมาจุล่าอะไรมาจุล่าอะไรมึงเฮ้ยมาจุล่าอะไรมึง
อะไรโจ
เฮ้ยจะตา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 ย
เฮ้ย
อยากอยากบุญไปบุญไปหายแจ็คเฉย
อะไรไม่ไม่เอาดิไม่เอาดิไม่เอาไม่เอาดิดิมันวิ่งยาวเกินรีเฟกมันก๊อตไอ้จุกตบไก่อะได้อยู่วิ่งยาวที่น่าจะวิ่งยาวใส่กูที่กูหวานๆเลยนะ
ได้
อุ้ยเอาว่า comeback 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 ว่าแปดสามแปดสามแปดสามไม่ห่างว่ะแจ็คไม่น่าเกลียด
ได้เด็ได้เด็
ถ้าโดนสิบหนึ่งนี่คือแบบไม่ได้เลยเนี่ย
ได้ดิ ได้ดิได้ดิ
ฟังฟัง
อ่ามัจจุราชอ่ะมึง
มันมันใช้เสียงขู่ไอ้เหี้ยเนี่ย
มัจจุราชอ่ะมึง
เฮียกูโดนตบเสียเลย
มันเล่นแบบเดิมแต่มันใช้เสียงไอ้เหี้ยเนี่ย
พี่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 ตามปกติเลยตามปกติเลยห้าเกมพอพี่อ่ะ
มัจจุราชเหรอเอ้ยมัจจุราชเคียอะไรมึง
เเย้เย้เย้
เนี่ยเป็นไงอ่ะ กูมองกูมองมึงแค่มัดถุงแกงแล้วแหละเหี้ยมัจจุราชเคียอะไรมึง
มาจะไหน
ใช้เสียงเหรอใช้เสียงเหรอเอ้ยดึงดึง
มัจจุราชเหรอมึงไปไหนมัจจุราชมัจจุราชเหรอ
อันนี้จะเสกอันนี้มาแล้ว
รอพี่รอห้าเกมห้าเกมห้าเกม
ไอ้เต๋ มันโดนกูเก้าสามอ่ะไม้อ่ะ ตอนแรกแปดหนึ่งอ่ะ
โอ้โห
หมัดโดนกูสิบ
ไอ้แจ็คกันนะ
สิบสิบสิบสองอ่ะหมัดโดนอ่ะ
ดิ้นรนดิดิ้นรนดิมึงดิ้นรนดิฮะมึงดิ้นรนดิ
มานี่มานี่
ใช้เสียงเหรอมึงใช้เสียงเหรอกูไม่มีสมาธิ
เฮ้ยมาว่ะมาว่ะ
อันเนี้ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวสมาธิมัจจุราชคือมัจจุราชดิ
มาว่ะมาว่ะมาว่ะน้องแจ็คมาว่ะ
เออบัมอีกแล้วไปไปไปขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยมาว่ะมาว่ะของจริงว่ะแจ็ค
มัจจุราชเหรอมัจจุราชเหรอ
ตึงจัดอ่ะจุกกูตึงจัดอ่ะกูตึงจัดอ่ะเพื่อนกูตึงจัดอ่ะเพื่อนกูตึงจัดอ่ะ
เฮ้ยเอาอีโมงได้ไงวะ เดี๋ยวกูตบมัจจุราชก่อนมาหนึ่งเดี๋ยวกูตบมัจจุราชอ่ะ
เฮ้ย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 
อ้าวมัจจุราชตายไหมเนี่ยมัจจุราชตาย
เฮ้ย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 เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเฮียต้องกลับแล้วว่ะต้อง comeback แล้วว่ะมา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 
เจ๊ว่าไงมึงว่ามีดกูมีทรงอ่ะเพื่อนมีทรงอ่ะเพื่อนมีดกูมีทรงอ่ะเพื่อนมีดกูมีทรงอ่ะมีดกูมีทรงอ่ะมึงว่า
เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้
ได้อยู่เพื่อน
ว่า
อุ้ยเฮียหันหลังแล้วโดนแทงรัวเลยว่ะ
มีทรงว่ามีทรงว่า
ได้อยู่เพื่อน
มีทรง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 ทรงดีเลยน้องเฮ้ย
ตาย
ถีบด้วย
อะไรอ่ะไอ้เซิร์งเน้นจัดเลยไอ้เซิร์งเน้นมึงจัดเลยไอ้จุกเซิร์งเน้นมึงจัดเลยเหรอ
มันเป็นผู้จัดแล้วตอนเนี้ยมันเป็นหูหนีกูแล้วไอ้เหี้ยบอกมัจจุราชต้องการสมาธิมัจจุราชต้องการสมาธิเหรอ
อุ้ยเฮียไม่โดนชิบหายแล้ว เชี่ยไม่โดน อะไรห้าสองห้าสอง ไม่โดนถึงสิบหรอกน้อง
โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยติดแดงเฉย อุ้ย
มัจจุรา มัจจุรา
โดนมัจจุราชเพื่อนกูโดนมัจจุราชเพื่อนกูโดนมัจจุราชเพื่อน
มึงแพ้มึงแพ้มาแล้วเหรอ
แพ้แล้วดิรอเฮียแล้วจบอย่างไวอ่ะไม้อ่ะ
ขอตบมัจจุราชตัวนี้ก่อนแป๊บนึงขอตบมัจจุราชตัวนี้ก่อน
เอาแล้วเอาแล้วเขาเริ่มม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 าแล้ว
อุ้ยอะไรอ่ะทะลุขี้ขวาไอ้เหี้ย
ทะลุได้ไงพี่ไม่ทะลุ
ทะลุขี้ขวาเฉยอะไอ้สัส
ฟูครับพี่ฟูครับพี่ฟูครับ
เอาดีๆ อุ้ยไอ้เหี้ยเอาดีๆไอ้เหี้ย สัตว์วิ่งแทงอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย
มาแก้ผมมาแก้พี่วันนี้ผมมาแก้อุด้งพี่อ่ะผมมาแก้อุด้งพี่อ่ะ
แกได้รอบเดียว
ไม่ตายได้ไงวะ
หิวอ่ะน้องหิวอ่ะน้องนี่นี่คือหิวนะการของคนหิวอ่ะแบบเรียกเสียทีเดียวอ่ะทีเดียวอ่ะมาหนึ่งนะยกนะไม้ไม้ตามมาตัดสินมาไม้
ได้ได้
มา พันหนึ่งนะ
ไม้นะไม้นะ
อ่าพันหนึ่งไม้พันหนึ่งมา
ได้มาเอาฉลามมาตัดให้กูใจอ่อนเหรอ
เอาดิ
ฮะ มึงเอามาหามาแต่กูใจอ่อนอ่ะมึง
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้า เอ้า ฝันดีเลยเนี่ยฝันดีเลย
พี่ลังกาเลยเหี้ย โอ้ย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  พี่ลังกาเลยสัตว์
โอเคโอเค อุ้ย ไอ้เหี้ย
มึงฟังเสียงป้าดิ
โอ้ย
มะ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 ไอ้ไอ้ไอ้แต่กูเมมอะกูเมม
มาอะไรเงี้ย
กูเมมปากอะกูเมมปากเวลาเล่นมึง
เท่าไหร่วะแปดสี่เหี้ย
ไม่เลยนี่มึงมีตรงอย่างวะไอ้สัตว์
โดนจังวะ
โอ้ตายอีกแล้ว
อุ้ยไม่โดนชิบหาย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
มึงจะมาลบล้างไม้บ้านสามโคกกูได้ไงวะไอ้เซิร์กไอ้เหี้ย อ่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
มึงจะลบล้างกูได้ไง
ไอ้แจ็คมันไม่ตายวะไอ้สัตว์
เฮ้ยเอ้าตายเฉย
สิบหกครับพี่เหลือสิบหกครับพี่เหลือสิบหก
สามหนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่ง
กูบุญลมไม่ค่อยติดว่ะ
ไอ้เหี้ยไม้เสียงดวงไอ้เหี้ยจุกอะไม่ได้เก่งสม
ไม้คุกกี้ไงไม้คุกกี้อ่ะเขาเรียกกูไม้คุกกี้อ่ะ ไม้คุกกี้อ่ะ ไม้คุกกี้อ่ะ
สามสองสามสองสามสอง
อุ้ยหลบไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยไปไปไปเข้าป่าดีกว่า
พี่ได้พี่ได้ครับ
ไปเซิร์ก
ไอ้ที่นี่คือ Familie City มันคิดและดูดีอะเขาท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน